ก็ขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับสู่ Master Sho นะครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม อาร์ วี เช่นเคยที่อยู่ในตัวละครที่ชื่อว่า Moren นั่นเองนะทุกคนนะ โอเคครับ ทีมผมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน Moren ผมติดเอ่อ ทับจังหวัดนะทุกคนนะเนี่ยครับทีมผมก็จะมีอารัมโจ๊กเกอร์โอเมนแล้วก็เวเจเลอร์หรืออาเลเตอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Moren นะทุกคนนะ สาเหตุที่ผมชอบเล่น Moren ครับ เพราะมันมีอัตราชนะบ่อยมากทุกคนนะ คือมีโอกาสที่จะชนะบ่อยนะทุกคนนะ อย่าไปแบบเน้นคิวเน้นอะไรมากครับ คือเน้นอ่า เน้นเอาดาวก็พอนะทุกคนนะ เออ ประมาณนี้ครับทุกคนนะ เออ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกมนี้ผมจะชนะหรือเปล่านะทุกคนนะสำหรับ ตัว Moren นะทุกคนนะ ในเกมนี้นะทุกคนผมจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะทุกคนนะ เพราะ อ่ารู้สึกว่า ซีซีเขาน่าจะเยอะนะทุกคนนะ แล้วเกมนี้เจอบัตเตอร์ไฟด้วยนะทุกคนนะ เออ รอดูนะทุกคนนะ ว่า Moren อ่ะ patch หน้าผมจะเก่ง มันจะโหดกว่านี้หรือเปล่านะทุกคนนะ ถ้ามัน ปรับ patch ใหม่ปุ๊บแล้วผมก็จะมาอัดคลิปเกี่ยวกับ Moren อีก ต่อไปนะทุกคนนะว่าแบบ มันจะแตกต่างกับ patch เดิมหรือเปล่านะ ผมว่ามันต้องแตกต่างมากนะครับทุกคน เพราะ patch นี้คือ มันสามารถเก็บได้แปด stack ใช่ปะ นี่ นี่นะครับมันเก็บได้สูงสุดแค่แปด stack นะทุกคนนะ แต่ patch หน้า Moren จะสามารถเก็บได้ถึงสิบ stack นะทุกคนนะ Moren เป็นตัวที่เกิดยากมากนะทุกคนนะ คือต้นเกมเป็นภาระเพื่อนเลยนะทุกคนนะสำหรับ Moren นะ ถ้าไม่เกิดต้นเกมเนี่ย คือแบบ โคตรโคตรกากเลยนะทุกคนนะ แต่ถ้า late game มันของ full นะ ผมบอกเลย เอ้า first blood แล้วทีมกู เอาแล้ว ซาต้า เห็นไหมครับทุกคนนะ ซาต้าเก่งนะ นี่ สกอร์ตอนนี้เป็นหนึ่งเท่านะทุกคนนะ เอามาเราจะตายป่ะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บ stack ก่อน มามาโอ้ยไอ้เหี้ยบัตเตอร์ไฟสัตว์มาทำเหี้ยอะไร ถอยนะเพื่อนนะ ไม่บวกนะ ต้นเกมไม่เน้นบวกแล้วทุกคนนะ อืม ฟาร์มไปก่อนครับ นี่ พยายามเก็บ stack ให้อ่ะ แบบมันอยู่ stack แปดตลอดนะ ให้มัน stack มันเต็มอยู่ตลอดเวลานะทุกคนนะ ulti skill สอง นี่ stun ไปดิ เอายังไงยังไงนี่ไง โห เรา assist ไปหนึ่งอ่ะทุกคนนะโอ้โหเพื่อนตายหมดไอ้เหี้ยทำไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวเราพยายามลากมังกรออกมาทุกคนนะมาดีมาดี มาดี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 ขี้สี่ร้อยรัวๆมาดีโอ้โหโอ้โห มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ stack ออกไปยิงนี่มาดิเพื่อนแตกหนึ่งเอาปะละเอาปะละโอ้ ไอ้เหี้ย เป็นไงเป็นไงครับฟินี่ เมื่อกี้ถ้าผมอ่าผมมียึกยักในการที่แบบล่อให้คาเฟนี่มันเดินเข้ามาทุกคนนะคือ เราเก็บ stack skill หนึ่งให้มันเด้งขึ้นมาปุ๊บแล้วคาเฟนี่ก็จะออกแบบวิ่งมาช่วยเพื่อนนะแล้วผมก็วิ่งออกไปยิงมันนะทุกคนนะประมาณนี้นะทุกคน เมื่อกี้เราเสียมังกรไปนะทุกคนนะเราก็ต้องมาเอา Dark Slayer กลับให้เพื่อนด้วยนะทุกคนนะ ถ้าใครได้มังกร ตอนช่วงสองนาทีที่ตอนแรกนะทุกคนนะ คือจะแบบ ฝั่งนั้นจะได้เปรียบมากๆนะเพราะมันจะได้ฟาร์ม creep ได้ ตีแบบฟาร์มไวขึ้นอ่ะเอาง่ายๆนั่นแหละ นี่ อันนี้ผมก็มาเอา Dark Slayer ให้เพื่อนนะครับเพราะอ่า มันต้องได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งกลับบ้านด้วยนะทุกคนเอาคาเฟนี่มาทำไมเนาะมาทำไมแตกไป ผมไม่ได้คิวอีกแล้วว่ะ แม่งเอ้ยโดนแต่ลัด เออ นี่ เราพยายามเก็บ stack ให้มันอยู่แปดตลอดนะทุกคนนะ นี่ combo อ่อนของโมเลนง่ายๆมากนะทุกคนนะ ulti เข้าไปนะครับ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งนะนี่ปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บตีตีนี่ เพื่อนมาช่วยนะผมก็ต้องถอยนะทุกคนนะ นี่ มาหลอดโดดเอาอันนี้คือพลาดมันพลาดนะทุกคนนะมาหลอดนะ เฮ้ยซาต้ามานี่หลบหลบก่อนมาดิซาต้าจับสวยจับสวยมันมาแล้วมันมาแล้วบัตเตอร์ไฟเอาดีเอาดีเอาดีเอามาหลอดมาทำไมมาหลอดมาทำไมมาหลอด มาหลอดมาทำไมแตกหนึ่งมาดิบัตเตอร์ไฟเอาไงบัตเตอร์ไฟแตกสอง นี่มาดิมาดิ บัฟฟ้าน่าจะเกิดนะทุกคนนะ นี่มันมาแล้วเอาเอาครับพี่นี่ว่าไงแตกไปเอาไปเอาไปกิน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  skill หนึ่งแตกไป เรียบร้อยสาม kill ยังไม่ตายนะทุกคนนะซาต้าซาต้าจะบินซาต้าจะบินเรียบร้อย ซาต้า มันคาบไปแดกแล้วเอาบัฟฟ้ากูเวเจเลอเวเจเลอเวเจเลอบ่มีบ่มีมานะไปละจ้าอยู่ไม่ได้ ยังไงมันก็ตายอยู่แล้วนะทุกคนนะพอบัตเตอร์ไฟก็มานะทุกคนนะถ้าผมได้ buff ฟ้าเมื่อกี้คือแบบดีมากนะทุกคนนะแต่มันเอาไปก่อนนะทุกคนนะ ช่วงนี้ผมเป็นไรไม่รู้นะโดนลาด buff ฟ้าเยอะมากนะทุกคนนะ ตั้งแต่ผมเล่นอ่ะ Moren ตั้งแต่เกมนั้นแล้วทุกคนนะ ผมเล่นกับเพื่อนผมนะ แต่แบบผมโดนลาด buff ฟ้าเยอะมากทุกคนนะ เออ นี่เคลียร์ ulti เคลียร์ creep ไปก่อนนะทุกคนนะ เอาบินบินมาทำไม หลบหลบหลบมาดิ จับสวยจับสวยนี่ มาทำไม โอ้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 โห แม่งมันสุดเกิน เอาคาป้อมเลย ไอ้เหี้ย โอ้โห มันเริ่มเกิดแล้วนะทุกคนนะ เอาดีโจ๊กเกอร์ เอาดี ตอดไป ตอดไป ถอยก่อนถอยก่อน สกอร์ตอนนี้โคตรสูสีนะคุณนะสิบสองต่อสิบเอ็ดนะทุกคนนะนี่ ผมฆ่าไปสี่ตัวนะทุกคน ตายหนึ่ง assist ห้านะทุกคนนะ object ตัวไหนกำลังจะขึ้นเราก็ไปเล่นเลนนั้นทุกคนนะ นี่ สมมุติถ้าแบบ นี่คือบัตเตอร์ไฟมันไปเอาล่างใช่ไหมเราก็จะขึ้นไปเอาบนนะทุกคนนะ ไปเอา Dark Slayer ให้เพื่อนนะ เออ เรารู้นะทุกคนนะว่าจุดอ่า จุดฟาร์มเขาอยู่ด้านล่างนะทุกคน เราก็จะมาตี Dark Slayer นะทุกคนนะ นี่ เราเก็บได้สามแต่เขาตีกด skill หนึ่งตีนะทุกคนนี่ คือมันจะ reload นะทุกคนนี่ เอา Dark Slayer ให้เพื่อนก่อนนะทุกคนนะแลกๆกันไปนะทุกคนนะ มาดี มาดี ไป skill สองผลักไปไม่โดนไม่มีใคร โอ้เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน อุ้ยบัตเตอร์ไฟมา ชิบหายแล้ว ไปแล้วจ้าเว้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยมันเอาคาป้อมเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ เอากลางมันได้เว้ย อย่างน้อยก็ได้กลางมัน สวย อือหือ เฮ้ยมันสุดโพด มันเข้าสุดเลยว่ะทุกคน กำลังไปเพื่อนรอหน่อยพอรอหน่อย มาดิ มาดิ โมทอส อืม บักมอทอดมันไปแล้ว โอเค ฟาร์มต่อนะทุกคนนะ Moren ต้องมีของนะทุกคนนะ ไม่มีของสู้มันไม่ได้นะทุกคนนะ Moren เป็นอีกตัวหนึ่งนะทุกคนที่แบบ เป็นภาระทีมมากๆนะทุกคนนะ ต้นเกมคือเป็นภาระทีมมากๆนะทุกคน ผมบอกเลยนะครับ Moren ห้ามแบบ เอาแบบเอาไปยืนเลนไม่ค่อยได้นะทุกคนนะ เพราะแบบมันโดนกดแล้วแบบของมันไม่เกิดคือแบบมันช้ามากนะทุกคนนะ ขนาดแบบมันฟาร์มมันยังเป็นภาระทีมเลยแบบ มันยิ่งไปยืนเลนอ่ะ ทุกคนคิดเอาดิ มันยิ่งแบบเป็นภาระทีมมากๆเลยนะทุกคนนะ เอาโมทอสโมทอสนี่เราพยายามเก็บ stack ให้มันอยู่แปดนะ ไม่ให้บัตเตอร์ไฟมาคนนั้นนี่ โอเค เราก็มาเอา Dark Slayer ให้เพื่อนนะทุกคน มันหนีไปแล้วนะทุกคนนะ นี่ คิดดอกละพันนะทุกคนนะ นี่ สวยมาช่วยกันตีดิเพื่อน อืม แล้วตานี้ทีมผมไม่มีอ่า carry ด้วยนะคนนั้นมีผมเป็น carry คนเดียวนะ ไปไหนเราบัตเตอร์ไฟทำเรานะ นี่เหรอ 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 มาดิ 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 มาดิโลมา shutdown ไปดิ มา มาดิโมทอส โมทอสว่าไง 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 โมทอส หมูทอด หมูทอดแตกสอง double kill double kill double kill มาดิ เอ้าไอ้เหี้ยคาเฟ่นี้ไม่ตาย มาดิ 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 มาหลอด มาดิ มาหลอด หลบก่อน มาดิ อติส่วนไป มาดิ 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 one kill one kill แล้วว่าไง one kill แล้วว่าไง mega ปะ mega kill mega แค่เอ้า เดี๋ยวนะ เอ้า ยังขึ้นได้ triple kill อีนักพากมึงพากมัววันนี้ อีเหี้ย กูได้ mega ไอ้สัตว์ อย่าง เอ้านักพาก โอ้โห เกิน ได้เม ผมได้ mega kill นะทุกคนนะ ไอ้เหี้ย ว่าไง ว่าไง เอาต่อวะล่ะ แขนไว้กูแขน ไอ้เหี้ย นักพากมันพากมั่วไอ้เหี้ย ผมได้ mega kill มัน มันบอกว่าได้ triple kill เอ้า ไอ้เหี้ย งงเลยกู เออเออซาตาบิน ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว ไปแล้วจ้า อยู่ไม่ได้เพื่อน ช่วยกูเน่ไปแล้วจ้า ตอนนี้เราฆ่าไปสิบคิวแล้วทุกคนนะ เสียดายอ่ะ ทุกคนไม่ได้ mega kill อ่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เออ อุตส่าห์ผมเก็บห้าเว้ย แม่งแต่แม่ง แต่แม่งไม่พูดอ่ะ แบบ mega kill อ่ะทุกคน เออ ไอ้เหี้ย งั้นก็คลิปนี้ไปเลยแล้วกัน อันนี้ไม่ อันนี้ผมเป็นตาแรกของวันเลยนะทุกคนนะ แล้วเป็นตาแรกที่ผมจับ Moren ด้วยนะครับทุกคนนะ ผมมา warm อ่า warm warm ร่างกายนะทุกคนนะ เขาเรียกว่า warm นิ้วนะทุกคนนะ ผมจับ Moren อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนที่ผมจับมาในรอบเดือนนะทุกคนนะ เออ มาดิเพื่อน มาดิ บาลาจ้า เอาเสีย ulti ด้วยมาหลอด โอเมนจับดิ โอเมน โอ้ย stack หมดวะ ไม่มีที่เก็บ stack อืม โจ๊กเกอร์กูไปแล้ว เอาดิอารัม อยู่ในพุ่มมาเปล่า ไม่มี เอาดิ มา เอามาหลอดว่าไงมาหลอด เอาติดหนืดนั่นนั่นน่ะ มาดิ มาดิ มาหลอด มาดิ มาดิ อัตติเข้าไปเรียบร้อย มาดิ มาดิ ซอยชี ซอยฟรี ซอยฟรีสปอร์ต ซอยฟรีสปอร์ต เอาเพื่อนกูหายหมด ชิบหายแล้ว ชิบหาย โอเมน มาช่วยกูหน่อย โอเมน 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 มาดิ โอเมน ไอ้เหี้ย โอเมน ไอ้สัตว์ อือหือ เอ้า เอี่ยง อันนี้ เอ้า บักโอเมน นี่แหละบักห่ามันเล่นบ่เป็นนี่ เนี่ยครับเขาเรียกว่าคนเล่นไม่เป็นนะทุกคนนะ เมื่อกี้แบบมันจะตายหมดแล้วแต่มันไม่เข้านะทุกคนนะ แม่งโอเมนมันไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้ ถ้างั้นผมได้หมดเลยนะทุกคนนะ แบบมันไปล็อกไอ้ ไอ้อะซาต้าเมื่อกี้ผมรอดเลยนะทุกคนนะ ไอ้เหี้ยสิบเอ็ดคิว เออ ใจเย็นนะทุกคนนะ โอ้โห มันเอาแล้ว มันเอา Dark Slayer แล้วทุกคน ไม่เป็นไรเพื่อน เอาใหม่ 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 มาดิ มาดิ แตกไปน้อง แตกไปน้อง ไม่มีใครล้มพี่ได้หรอกน้อง ของพี่จะเต็มแล้ว บัตเตอร์ไฟมาทำไม บัตเตอร์ไฟ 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 อันตีมาทำไม อันตีมาทำไม แตกไปดิ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง พี่ดูดเลือดเยอะ มาดิ มา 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 ปึ๊บ ตรงกลางให้เพื่อนก่อนนะทุกคนนะ นี่เราแบบเข้าไปอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ มาทำไมล่ะไอ้บ้านนาหมูทอด หมูทอด หมูทอดมาอย่างหมูทอด เอาคาเฟนี่ เอาหมูทอด หมูทอดแตก คาเฟนี่แตก เอาดิ double kill เอา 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 มาหลอดมาอย่างนี้ มาหลอด มาหลอด มาทำไม มาหลอด เอาซาต้า นี่แล้ว นี่แล้ว จุก จุก เจ็บ เจ็บ นี่ มาดิ หมูทอด หมูทอดมายังหมูทอด หมูทอดมายังหมูทอด หมูทอดมายัง หมูทอดมายัง นี่ แตกไป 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 เอา บักโอมินลอยตีป้อม บักห่าขวมึงเอ้ย ห่วย ว่าจะถึงยี่สิบคิวอยู่บักเวน โอเคนะทุกคนนะ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการวอร์มในตาแรกของวันนะทุกคนนะ ที่ผมจับ Moren นี่เป็นอีกเดือน เป็นเดือนหนึ่งครับ ที่ผมเพิ่งมาจับ Moren นะทุกคนนะ เพราะผมกำลังแบบ อ่ากำลังรอใน patch ใหม่ที่มันกำลังจะอัพเข้ามานะทุกคนนะ โอเคทุกคนนี่ rank ก็อัพมาแล้วทุกคนนะหนึ่งดาวทุกคนนะ คะแนนอันดับได้ที่หนึ่งนะทุกคนนะนี่ เอ็ม วี พี ไม่ต้องสืบนะครับ เป็นผมอยู่แล้วนะทุกคนนะทำดาสร้างความ damage ไป สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะนี่ ยังไงทุกคน บอกแล้วนะทุกคน Moren มันมีสิทธิ์ที่จะชนะบ่อยนะทุกคนนะสาเหตุที่ผมเล่นบ่อยๆนะทุกคนนะนี่ นี่ครับเป็นตาแรกของวันด้วยนะทุกคนนะ เออ มาดูนะทุกคนนะ นี่สิบสาม kill นะทุกคนตายสาม assist แปดนะทุกคนนะ นี่ครับเซต item ก็ตามนี้ครับ สามารถ cap ไปเล่นได้เลยนะทุกคนนะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะทุกคนนะนี่ครับ นี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะ โคตรแรงนี่ผมติดอันดับสิบนะครับ ในตอนนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปอันดับหนึ่งนะทุกคนนะ อันนี้ผมพูดจริงๆนะทุกคนนะ โอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย